ทุกศาสนานะครับก็จะมีตำนานนะครับ มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวนะฮะ มีเรื่องสยองขวัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดนะครับ ไม่มีการยกเว้นนะครับ แม้กระทั่งนะครับ แม้แต่ ศาสนาพุทธนะครับ พุทธศาสนาของเรานะครับ เพื่อนๆคงเคยได้ยินข่าวนะครับ คงเคยเห็นข่าวที่ พระสงฆ์ตัดเศียรตัวเองนะครับ ตัดหัวตัวเองถวาย พระพุทธเจ้านะครับ หรือว่าใครบางคน อาจจะ ไม่เคยอ่านข่าวนะครับ ลองไป เสิร์ชข้อมูลดูนะครับ มัน ค่อนข้างกระเทือนใจนะครับ แล้วก็ สยองขวัญมากเลย การตัดเศียรถวายเป็นพุทธบูชานะครับ มีจริงไหม การตัดเศียรถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย เป็นความเชื่อที่มาจากลัทธิอนาคตวงศ์นะครับ ลัทธิอนาคตวงศ์เนี่ยตัดเศียรถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยมีจริงนะฮะ จากวารสารดำรงวิชาการคณะโบราณคดี มหาลัยศิลปากร ระบุว่า เป็นเรื่องจริงนะครับ สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เพราะว่า มีคนที่ไปเชื่อนะครับ เชื่อเรื่องแต่งที่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีการวาดจิตรกรรมนะครับ ลงไปใน ศาลาการเปรียญนะครับ วัดในกลางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยังมีเป็นหลักฐานอยู่ จากการรวบรวมบทความทางวิชาการนะฮะ คณะโบราณคดีเนี่ย มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ได้ระบุเนื้อหาของ ลัทธิอนาคตวงศ์นะฮะ พุทธศาสนาประชานิคมยุคต้นรัตนโกสินทร์นะครับ โดย คุณสรัญทองปานนะฮะ มีใจความว่า ในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย มี หลักฐานระบุในพระราชพงศาวดารนะครับ ว่ามีการ เผาตัวตายเพื่อมุ่งหมายการตรัสรู้ในพุทธศาสนาสองรายคือ นายบุญเรือง หรือ เรืองนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสาม และนายนก ในปีพ.ศ. สองสามหกศูนย์ แต่หลักแต่นะครับจากหลักฐานร่วมสมัยปรากฏว่า ในช่วงใกล้เคียงกันนั้นนะ ยังมีบุคคลอื่นนะครับที่เผาตัวตายด้วยวัตถุประสงค์ทางศาสนาอีกนะครับ อย่างน้อยนะครับ เน้นว่าอย่างน้อย มีอีกถึงสองรายเลยนะฮะ เป็นสามเณรและนางชี รวมทั้งมีบันทึกถึงความนิยมในการเชือดเนื้อนะครับ เอาเลือดมาเป็นน้ำมันจุดตะเกียง หรือเอาดาบแทงตัวเอง เพื่อบูชาพระพุทธเจ้านะครับ ก็มีนะครับ โดยผู้ที่กระทำการเช่นนี้นะครับ มีตั้งแต่ระดับชาวบ้าน นักบวช ไปจนถึงสมาชิกชั้นสูงในพระราชวงศ์ เรื่องทำนองนี้นะฮะ ฟังดูแล้วก็อาจจะดูนอกรีตมากเลย ในสายตาพุทธศาสนิกชนนะครับ ในยุคปัจจุบัน ทว่าอย่างน้อยเนี่ย ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย การกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ โอ้ พระเจ้า <laughs> และถือเป็นกรณียกิจอันควรยกย่องอีกต่างหาก ที่มาของการบูชาด้วยเลือดด้วยเนื้อเหล่านี้น่าจะมาจากความเชื่อที่แพร่หลายเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าสิบพระองค์ที่จะมาตรัสรู้ในอนาคต ดังที่ระบุไว้ในคัมภีร์อนาคตวงศ์ เรื่องราวของพระอนาคตพระพุทธเจ้า เรื่องราวของพระอนาคตพระพุทธเจ้าในอนาคตวงศ์นะ ล้วนแล้วแต่บำเพ็ญกุศลอย่างเด็ดขาดรุนแรง เช่น ตัดศีรษะ เผาศีรษะของตัว ถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องราวเหล่านี้อาจสร้างมาตรฐานและเป็นต้นแบบของการนับถือพุทธศาสนาในยุคนั้น ในระดับที่ถือว่าเป็นลัทธิเลยนะฮะ เราอาจเรียกลัทธินี้ตามนามของคัมภีร์สำคัญนะครับ ได้ว่าลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งเป็นพุทธศาสนาประชานิคมในยุคต้นสมัยกรุงเทพ ก่อนที่จะถูกเบียดขับและทำให้ลืมเลือนด้วยกระแสเหตุผลนิยมของพุทธศาสนาสมัยใหม่ เช่นธรรมยุติกนิกายนะครับ ที่เฟื่องฟูขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมา สิ่งที่เราพอเห็นเป็นรูปร่างนะครับ เป็นหลักฐานเนี่ย ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง การตัดศีรษะถวายพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็นายนกในเรืองนะครับ ผู้เผาตัวเองนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะฮะ ซึ่งมีหลักฐานอยู่ในปัจจุบันให้เห็นนะฮะ คือที่ซุ้มประตูทางเข้าเขตพุทธวาสนะครับ ของวัดอรุณราชวรารามนี่เอง วัดอรุณของเรานี่เองนะฮะ จะมีประติมากรรมทาสีทองสองรูปตั้งคู่กันซ้ายขวา เป็นรูปของนายบุญเรืองนะครับ กับนายนกนะครับ ที่เรามีรูปนะครับของบุคคลทั้งสองเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับ เป็นรูปปั้นนั้นก็คือ เนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ทั้งคู่นะครับ ต่างเผาตัวตายภายในบริเวณวัดอรุณ โดยนายเลืองเนี่ยเริ่มก่อนเป็นคนแรกเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบสาม สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่หนึ่ง ติดตามมาด้วย นายนกนะครับ ในอีก ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมาคือปีพศสองสามหกศูนย์ สมัยรัชกาลที่สอง ทั้งคู่ไม่ได้ประท้วงใครนะครับ หรือทำไปด้วยความเพ้อคลั่ง แต่เป็นที่รับทราบกันโดยทั่วไปในเวลานั้นเนี่ย ว่าทั้งนายนกและนายเลืองเนี่ย ต่างต้องการบูชาพระพุทธศาสนาในระดับอุกิจนะครับ เพื่อมุ่งหมายบรรลุพระโพธิญาณ ยุคนั้นนะครับ การสละชีวิตเพื่อหวังแลกเอาพระนิพพานเนี่ย ถือเป็นบุญใหญ่อันน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่ง หลังจากนั้นในสมัยรัชกาลที่สามจึงมีการสร้างรูป นายเลืองนายนกขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ โดยทำเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณกับมีศิลาจารึกกำกับนะครับนายเลืองเนี่ยจะนั่งขัดสมาธิพนมมือ ส่วนนายนกนั่งขัดสมาธิมือวางประสานที่หน้าตัก ในท่านั่ง สมาธินะฮะ จากหลักฐานเนี่ยยังมีบุคคลอื่นอีกมากเลยนะฮะ มีจดหมายเหตุบันทึกเอาไว้ว่าเป็นแฟชั่นเลยแหละ ถึงขั้นขนาดนั้น การเชือดเนื้อเอาเลือดมาผสมน้ำมันจุดตะเกียง บูชาพุทธศาสนา หรือกระทั่งเอาดาบจ้วงแทงตัวเองนะครับ โอ้โหดมากเลย ที่มาของการบูชาด้วยเลือดด้วยเนื้อเนี่ยก็มาจากความเชื่อนะฮะ อย่างที่บอกไปเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าสิบพระองค์ ที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตนะครับ นับตั้งแต่พระศรีอารีเมตไตรนะครับ หรือพระศรีอารีเป็นต้น ที่ระบุไว้ในคัมภีร์อนาคตวงศ์ ซึ่งในพระคัมภีร์นี้นะฮะ อนาคตวงศ์เนี่ยพระพุทธเจ้าเหล่านั้นนะ มีชาติกำเนิดแตกต่างหลากหลาย บางก็เป็นท้าวพญามหากษัตริย์ บางก็เป็นขุนนาง มีแม้กระทั่งที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน หากแต่สิ่งสำคัญที่เป็นลักษณะร่วมกันก็คือการบำเพ็ญมหากุศลนะครับ การบำเพ็ญมหากุศลในระดับอุกิจเลย ก็คือเชือดคอ จุดไฟไว้บนศีรษะ ถวายเป็นพุทธบูชา ยอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายไทยทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใด หรือแม้แต่ยกโอรสธิดาให้อยากกิน เป็นทานนะครับ แล้วก็ตัวคัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ยฮะ เป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นนะครับ ในอินเดียใต้ โดยพระมหากัสสปะแห่งโจละนะครับ ในเหล่าพุทธศตวรรษที่ สิบ แปด เล่าถึง เรื่องของพระ อนาคตพุทธเจ้านะครับ หรือพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในสิบพระองค์ ได้แก่พระเมตไตรพุทธเจ้า พระรามพุทธเจ้า พระธรรมราชาพุทธเจ้า พระธรรมสามีพุทธเจ้า พระนาถนะครับ พุทธเจ้า พระรังสีมุนีพุทธเจ้า พระเทวาเทพ พุทธเจ้า พระนรสีหพุทธเจ้า พระติสสะพุทธเจ้า และพระสุมังคละพุทธเจ้านะครับ ในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้งสิบพระองค์เนี่ยที่ปรากฏในคัมภีร์มีอยู่ถึงสองเรื่องเลยที่เล่าถึงการ ตัดหัวถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของพระเมตไตยพุทธเจ้านะครับ หรือพระศรีอริยเมตไตรเลย เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็น พญาสังขจักรของอินทปัตนคร ในสมัยของพระสิริมัตพุทธเจ้า เมื่อพญาสังขจักร ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเกิดความซาบซึ้ง จึงตัดเศียรวางบนฝ่ามือ ถวายเป็นเครื่องบูชาพระธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระองค์ โหดสุดเลยนะฮะ และเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของพระสุมังคลาพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเจ้า มหาปนาทะในสมัยพระกกุสันทพุทธเจ้า ซึ่งได้สละราชสมบัติเพื่อออกบรรพชา ต่อมาได้ฟังพระธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมาเกิดความเลื่อมใส จึงตัด พระเศียรตัวเอง ถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมกับกล่าวขอให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดสัตว์ก่อน ส่วนผลแห่งทานของพระองค์นี้ ขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เอาสิครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ มีการวาดลงในจิตรกรรมบนคอสอง ศาลาการเปลี่ยน วัดในกลางจังหวัดเพชรบุรี พร้อมจารึกอธิบายฉากที่ถ่ายรูปทั้งสองด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวในคัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องราวในพระไตรปิฎกนะครับ ต้องแยกกัน เพราะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นในสมัยหลังมากแล้ว ราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด และการฆ่าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะ ขัดกับหลักพุทธศาสนาที่มุ่งเน้นในเรื่องของปัญญามากกว่า เรื่องของศรัทธาอย่างชัดเจนและรุนแรงมากเลยนะ ว่าหลักพุทธศาสนานะครับที่แท้จริงเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของปัญญามากกว่า เรื่องของศรัทธาอย่างชัดเจน นะครับ และก็ ค่อนข้างดีใจนะฮะที่ ลัทธิอนาคตวงศ์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็น มีฐานะเป็นพุทธศาสนาประชานิคมนะฮะ ยุคต้นสมัยกรุงเทพนะครับ ก่อนที่จะถูกเบียดบังนะครับเบียดขับออกทำให้ลืมเลือนด้วยกระแสแห่ง เหตุผลนิยมของพุทธศาสนาสมัยใหม่นะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นซึ่งเฟื่องฟูขึ้นในระยะหลังนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ จงใช้เหตุและผลนะครับ ในการ นับถือศาสนานะครับ อย่าใช้ศรัทธา จนถึงขั้นงมงาย จงศรัทธาด้วยเหตุและผล ที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตรัสเอาไว้นะครับ ว่า เรา ควร เชื่อ นะครับ ในสิ่งที่สมควรจะเชื่อนะครับ ด้วยเหตุและผล ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ติดตาม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ